อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Nonimc นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำคอมโบ ง่ายๆนะครับ นิ่งๆแต่ว่าแรงนะครับแต่ว่า คือเป็นคอมโบที่เหมาะสำหรับคนที่เล่นในมือถือนะครับผม คอมโบแรกนะครับ เป็นโค V2 กับหมัดมังกรนะครับ คอมโบตามนี้เลย ก็แรงนะครับ คือมันง่ายมากนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูคอมโบที่2เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นคอมโบที่2นะครับ ก็จะเป็นคอมโบปืนพิษนะครับผม ซึ่งคอมโบปืนพิษกับหมัดมังกรก็ สามารถเล่นกับผลน้ำแข็งนะครับ แต่ผมเล่นเป็นผลมืด ก็เป็นคอมโบที่ง่ายแล้วก็แรงนะครับ คือถ้ารับน้อยๆนะครับ ก็สามารถ one shot ได้เช่นกัน คอมโบตามนี้เลยนะครับผม skill Z ไม่โดน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมโบที่3กันเลยครับ ไปกัน ก็คอมโบที่3นะครับ เป็นคอมโบ หอกคาตาคุริกับหมัดเงือกนะครับ คอมโบนี้ก็ง่าย คอมโบนิ่งๆแต่ว่า one shot นะครับ คอมโบก็จะใช้ S เอาดาบออก ก็ ดึง X Z แบบนี้นะครับ damage ก็แรงอยู่นะครับผม คลิปนี้นะครับมีเพียงประมาณเท่านี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย